สวัสดีค่ะ ทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะ แม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงาน energy บวกบวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลานะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็น้อมรับแต่สิ่งดีๆนะคะ ขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับได้รับนะคะ กดไลค์กดแชร์ขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณา แต่ถ้าข้ามไม่เป็นไรนะคะ ขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks แม่หมอนะคะ เอาละค่ะค่ำคืนนี้เรามานะคะ ตั้งชื่อ random ว่านะคะ ดวงจิตดวงใดที่มีบุญสัมพันธ์กับคุณและมาเฝ้านะคะ ช่วงเวลาคุณหลับไหล เหมือนเขามาคอยคุ้มครองคุ้มภัยคุณ เวลาคุณนอนนั่นเองนะคะ ดวงจิตดวงใดที่มีบุญสัมพันธ์กับคุณ แล้วมาเฝ้าคุณเวลาคุณนอน เพื่อไม่ให้คุณเจออันตรายใด ๆ นั่นเองนะคะ มาดูค่ะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาทุกพระองค์นะคะณที่นี้นะคะ มาค่ะ ดวงจิตดวงใดนะคะที่เข้ามานะคะ คอยเฝ้านะคะ ดูแลเป็นห่วงคุณณช่วงเวลาที่คุณหลับนะคะ ช่วงกลางคืนนะคะ ทุกคน The Fool นะคะ The Fool ค่ะนะคะ เขาเป็นเทวดาค่ะ The Fool นะคะ เขาเป็นเทวดาดวงจิตดวงใดนะคะ ดวงจิตเขาอาจจะเป็นผู้ชายนะคะ เป็นเจ้าที่บ้านคุณนั่นแหละค่ะ ดวงจิตดวงใจนะคะ เจ้าที่บ้านเจ้าที่เรือนของคุณนะคะ ในยามหลับไหลดูดิเขามาดูคุณนะคะ ในบนหลังคาคุณหรือที่ไหนที่คุณนอนนะคะ เขามาป้องกันทั้งครอบ รอบ ทั่วอนัตตาบ้านคุณเลยนะคะ ทั้งหลังเลยนะคะ ถ้าใครอยู่คอนโดก็ทั้งคอนโดเลยค่ะ เป็นเจ้าที่เจ้าทางนะคะ 4ทำไมถึงเป็นเจ้าที่เจ้าทางเห็นไหมคะสี่เหรียญสี่หมายถึงว่าที่บ้านนั่นเองนะคะ เจ้าที่บ้านนั่นเองนะคะ ทุกคนแล้วเขามาคอยคุ้มครองคุ้มภัยคุณตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะ ทุกคนเวลาคุณหลับคุณนอนคุณไม่ต้องห่วงนะคะ แล้วไงต่อคะนะคะมีใครอีกไหมคะนะคะ เขาเป็นเจ้าที่เจ้าทาง ถ้าเป็นเจ้าที่เจ้าทางนะคะ หรือว่านะคะเป็นเจ้าของแต่เก่าก่อน ก็ขอให้ออกไพ่มาดีๆนะเป็นใบแรกเลย ทุกคนนะคะ Ten of Wands นะคะ เขาเป็นผีบ้านผีเรือน ช่วงนี้ผีบ้านผีเรือนออกบ่อยจังเลยอะนะคะ เขาเป็นเจ้าของแต่เก่าก่อน เขาเป็นเจ้าของแต่เก่าก่อนทุกคนลองเห็นไหมนะคะ เขาเป็นเจ้าของแต่เก่าก่อนที่บ้านหลังนี้นะคะ เขาคุ้มครองคุ้มภัยค่ะคุณนะคะ10ไม้เท้า คอยคุ้มครองคุ้มภัยคุณตลอดเวลา นั่นเองนะคะ เขาเป็นเจ้าของบ้านแต่เก่าก่อนค่ะนะคะ นี่ออกมาบ่อยมากเลย ทั้งที่เราไม่ได้พูดถึงผีบ้านผีเรือนนะทุกคนนะคะ แล้วเขาก็เป็นเจ้าที่เจ้าทางนั่นแหละค่ะ แล้วไงต่อคะ นะคะ เป็นเจ้าที่เจ้าทางผีบ้านผีเรือน เป็นเจ้าของเขาเป็นเจ้าของแต่เก่าก่อนเลยค่ะนะคะ อยู่นั่นมาเนิ่นนานแล้ว และบ้านหลังนี้เขาคุ้มครองคุ้มภัย แม้ว่าบ้านของคุณเพิ่งจะสร้างคุณเพิ่งจะมาอยู่เดือน2เดือนหรือ1ปี หรือว่าเพิ่งสร้างเสร็จ แต่ที่ดินที่ตรงนั้นมีเจ้าของแต่เก่าก่อนที่เขาอาศัยอยู่บนพื้นดินนั่นแหละค่ะ ทุกคน โอ้โห นี่คือ3ดาบนะคะ3ดาบคุณเห็นไหม คุณไม่ต้องกลัวว่ามารร้ายนะคะ มารร้ายบางสิ่งบางอย่างเงาดำๆที่อยู่บ้านคุณหรืออะไร เขาจะมาช่วยปัดเป่าค่ะ เขาจะมาช่วยปัดเป่า นี่คือ3ดาบ เห็นไหมคะ เงาดำๆซึ่งไม่เห็นหัว แม้มีภัยร้ายอันตรายใดๆ เขาก็จะมาคอยปัดกวาดนะคะ ปัดเป่าทุกสิ่งทุกอย่างออกจากบ้านคุณนั่นเองนะคะ ในยามค่ำคืนนะคะ มีสิ่งชั่วร้ายอะไรที่มันเป็นพลังงานแฝงที่เข้ามา เขาก็จะดักจับไว้เลยค่ะ นี่ค่ะ เขาดักจับพลังงานร้ายเข้ามาก้ำกายบ้านคุณเวลาคุณนอน หรือเข้ามาในห้องนอนคุณไม่ได้ เข้ามาในห้องนอนครอบครัวคุณไม่ได้เลยนั่นเองนะคะ แล้วไงต่อคะ ทุกคนนะคะ โอ้โห นะคะ เขาเป็นนางฟ้าและเขาเป็นเทวดาที่บ้านของคุณ มีทั้งเจ้าที่บ้าน มีทั้งผีบ้านผีเรือนนะคะ แล้วก็เป็นเทวดาและนางฟ้านะคะ เป็นนางฟ้าเลยค่ะ นี่คือ6ไม้เท้า นั่นเองนะคะ เป็นนางฟ้าค่ะทุกคน เห็นไหมคะ นะคะ เทวดาและนางฟ้าที่มานะคะ คอยคุ้มครองคุณเวลาคุณหลับไหล ถึงแม้ว่าคุณจะอยู่บ้านเช่าก็ตาม จะมีเทวดาและนางฟ้าและเจ้าที่บ้านนะคะ มาคอยคุ้มครองคุ้มภัยคุณด้วย นั่นเองค่ะนะคะ มีเทวดาและนางฟ้าด้วยนะคะ แล้วไงต่อคะ และใครอีกคะนะคะ มีอีกไหมคะ ทุกคนนะคะ เขาอาจจะเป็นแม่บรรพบุรุษของคุณที่เสียไปอาจจะเป็นแม่ของคุณก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ มาคอยอยู่บนฟากฟ้า เขาเฝ้ามองคุณอยู่ นี่คือสี่ถ้วยนะคะ แม่ของคุณก็ได้นะคะ ที่อยู่บนฟากฟ้าแล้ว แต่เวลาคุณหลับไหล ความเป็นแม่ก็ย่อมห่วงใย ลูกเป็นธรรมดา นั่นเองค่ะนะคะ ถ้าแม่ใครเสียแล้วนะคะ หรือว่าบรรพบุรุษที่เป็นผู้หญิงที่มีสายใยผูกพันกันมา มีสายยานของคุณนั่นเองนะคะ ท่านเฝ้า มาเฝ้าดูแลห่วงความเป็นใยของคุณนะคะ ณ ช่วงเวลากลางค่ำกลางคืน ให้คุณได้หลับสนิท นั่นเองนะคะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 มาคอยปกป้องทรัพย์สินที่บ้านของคุณด้วยนะคะ คุณไม่ต้องห่วงทรัพย์สินที่เป็นอสังบ้านรถทุกสิ่งทุกอย่าง เงินที่อยู่ในตู้เซฟ ท่านจะคอยคุ้มครองทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในบ้านของคุณ นั่นเองนะคะ ณ ช่วงเวลาที่คุณหลับไหล เวลาคุณหลับไหล คุณจะหลับไปเลยใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะ ท่านจะมาคอยคุ้มครองคุ้มภัยให้กับคุณแม้กระทั่งทรัพย์สินของคุณที่อยู่ในบ้าน นั่นเองนะคะ แล้วตอนนี้ท่านอยากบอกอะไรกับคุณคะนะคะ ท่านอยากสื่ออะไรกับคุณไหมคะ ท่านอยากสื่ออะไรกับคุณไหมนะคะ ขออนุญาตนะคะ ท่านอยากสื่ออะไรกับคุณไหมคะ สิ่งที่เป็นทั้ง นะคะ เจ้าที่แต่เขาก่อนนะคะ แล้วก็เทวดานางฟ้า แล้วก็บรรพบุรุษของคุณที่เป็นผู้หญิงนะคะ แล้วก็เจ้าที่บ้านนั่นเองนะคะ แล้วไงคะ ท่านอยากสื่อทุกคนอยากสื่อทุกดวงวิญญาณนะคะ อยากสื่อกับคุณอะไร อยากบอกอะไรกับคุณไหมคะ ขอบคุณค่ะ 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 ขอบคุณ เขาอยากสื่อค่ะนะคะ คุณให้คุณมีความสุขในทุกๆครั้ง เขาในทุกๆวัน เขาโอบอุ้มนะคะ คุณเหมือนคุณเป็นลูกของเขา นั่นเองนี่คือคุณนะคะ เวลาคุณนอนหลับไหล คุณเหมือนได้นอนอยู่ ในอ้อมกอดของแม่คุณนั่นเองเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชาย เวลาที่คุณนอนหลับไหล เหมือนคุณได้นอนในอ้อมกอดแม่ นี่คือ10ถ้วยสุขเหลือๆสุขล้นๆนับจากนี้ให้คุณสบายใจเวลาคุณนอนหลับไหล คุณไม่ต้องกังวลอะไรทั้งนั้นนะคะ ท่านจะเป็นเหมือนแม่ของคุณนะคะ ที่มาคอยกล่อมคุณนอนนะคะ อยู่ในอกของท่านนั่นเองค่ะนะคะ แล้วไงต่อคะ ทุกคน นะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะนะคะ นี่คือสามเหรียญนะคะ ท่านบอกว่าให้คุณมีความสุขกับชีวิตใหม่ที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้น ท่านจะมอบบางสิ่งบางอย่างชีวิตใหม่ เรื่องการเงินที่คุณเป็นกังวลหรืออะไรต่างๆ ที่คุณมีปัญหา ท่านกำลังจะมาสื่อบอกคุณให้อวยพรกับคุณให้คุณเป็นผีเสื้อตัวใหม่ที่สดใสสวยงาม ท่ามกลางมวลหมู่ดอกไม้ นั่นเองนะคะด้านการเงิน ตอนนี้คุณกำลัง ท่านบอกว่าให้คุณมีความสุข แล้วความสุขจะนำเงินมาให้คุณนั่นเอง ครอบครัวคุณกำลังจะมีความสุขอีกครั้งนั่นเองนะคะ ท่านอยากจะมาสื่อนะคะ ท่านรักและเอ็นดูคุณมาก ทนุถนอมคุณมากนะคะ เหมือนไข่ในหินเลยค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะนะคะ ถ้าคุณเป็นกังวลเรื่องการเงิน คุณไม่ต้องเป็นกังวลเรื่องการเงินอีกต่อไป นับจากนี้ความสุขเหลือๆสุขเหลือล้นนะคะ นับจากวันที่เข้ามาดูนี่คือ9ถ้วยความอุดมสมบูรณ์ ครอบครัวคุณจะมีแต่ความอบอุ่น เรื่องการเงินการงานให้ปล่อยวางไม่มีปัญหาอะไรเลยค่ะ สื่อที่ท่านอยากมาบอกว่าท่านรักและเอ็นดูคุณ ให้คุณมีแต่ความสุขนะคะ ชีวิตครอบครัวของคุณไม่ว่าคุณจะ เป็นคนโสดหรือว่ามีครอบครัวแล้ว นับจากคุณที่เข้ามาดูณช่วงเวลานี้ท่านบอกว่าให้คุณมีแต่ความสุข ดึงพลังงานแห่งความสุขออกมาให้ได้ แล้วการเงินของคุณจะเข้ามานี่คือผีเสื้อ ผีเสื้อก็เหมือนกับนะคะ เงินให้ทำตัวเป็นเหมือนดอกไม้ที่นะคะส่งกลิ่นยั่วยวนนะคะให้ผีเสื้อมาดอมดม แล้วนั่นแหละค่ะเหมือนคุณมีชีวิตชีวาเมื่อไหร่ที่คุณมีชีวิตชีวา เหมือนอาบน้ำตลอด 24 ชั่วโมง ผีเสื้อก็จะมาดอมดม เมื่อกลิ่นเงินได้กลิ่นกายของคุณที่หอมตลอดมีความสุขตลอด เงินก็จะเข้ามาหาคุณ นั่นเองนะคะ ครอบครัวของคุณจะมีแต่ความอบอุ่น นั่นเองค่ะ แล้วไงต่อคะ นะคะ ขอบคุณค่ะ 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 ท่านบอกว่าณตอนนี้คุณเตรียมตัวรับทรัพย์ครั้งใหญ่นี่คือ10เหรียญนะคะ นี่คือ10เหรียญสิ่งที่ท่านจะมอบให้คุณณช่วงเวลานี้ บ้านนี้นะคะที่ท่านนะคะเฝ้าดูแลคุณเวลาคุณหลับไหล คุณเตรียมตัวรับเงินก้อนใหญ่10นะคะ10เหรียญนั่นเองนะคะ คุณจะได้รับแบบที่คุณไม่คาดฝันเลยนั่นเองนะคะ สิ่งที่ท่านมาบอกนะคะ แล้วไงต่อคะแล้วไงต่อคะนี่คือ10เหรียญความมั่งคั่งร่ำรวยยิ่งคุณอยู่บ้านหลังนี้ มีแต่คำว่ารวยรวยรวยนะคะ ขอบคุณค่ะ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 ทำไปเหอะค่ะ อีกไม่นานบางคนจะรวยจริงเหรอแม่หมอขอให้สมพรปากแม่หมอสมพรปากแน่นอนบางคนรวยเอารวยเอาลูกดวงแม่หมอคนหนึ่งโอ้ยเงินเข้าทุกวันเงินเข้าทุกวันเราไม่อยากให้แคปมาดูนะคะบางคนเงินเข้าทุกวันเราเรียกว่าจังหวะชีวิตนะคะ นี่คือเงินคุณจะเข้าทุกวันวันละ10ล้านวันละ700,000นี่คือคุณจะมีเงินเหลือกินเหลือใช้แต่งตัวเฉิดฉายอย่าลืมอย่าทำให้ตัวเองอ่อมอย่าทำให้ตัวเองยมนะคะเมื่อคุณทำให้ตัวเองอ่อมตัวเองยม บ้านไม่มีชีวิตชีวาก็เหมือนดอกไม้ที่เหี่ยวแห้งมีหรือนะคะแมลงภู่ผึ้งจะมาดมดอมมีเหรอผีเสื้อจะมาหาเพราะฉะนั้นทำตัวให้สวยทำตัวให้หล่อเหมือนอาบน้ำตลอด24ชั่วโมงแม้ว่าหน้านี้จะอากาศเย็นๆก็ต้องอาบนะคะทุกคน ก็ต้องอาบนะคะทุกคนนะคะและค่ำคืนนี้คุณเตรียมตัวรับโชครับทรัพย์ได้เลยเตรียมตัวได้เลยนี่คือเงินเงินเงินที่ท่านจะผุดมาให้คุณได้รับนะคะการเงินของคุณนับจากนี้นะคะจะเจริญรุ่งเรืองนั่นเองนะคะแล้วท่านอยากจะบอกอะไรคุณอีกคะนี่คือสิ่งที่ท่านจะบอกคุณนะคะบ้านหลังนี้อยู่สบายไหมคะเราเป็นขอเป็นตัวแทนนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะทุกคน บ้านหลังนี้จะนำแต่เงินมาให้บ้านหลังนี้จะนำแต่ทองมาให้เงินไหลมาเงินเทมานี่เงินล่วงลงมาจากฟากฟ้านี่คือ8เหรียญการเงินจะหลั่งไหลเข้ามานะค่ำคืนนี้ที่คุณได้ดูเตรียมตัวรับทรัพย์รับโชคดวงชะตาเปลี่ยนแล้วนั่นเองนะคะทุกคนมันจะเริ่มดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นนะคะเขาเรียกว่าจังหวะชีวิตไม่ใช่บางคนอาจจะพุ่งครั้งเดียวแต่ว่าบางคนอาจจะดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นนั่นเองนะคะการเงินนี่คือ8เหรียญทุกคนเราสับให้แล้วนะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะฉันอยากจะกรี๊ดจังเลยทุกคนจ้านะคะแม่หมอหยิบให้ <laughs> บางเอาพลังงานบวกบวกแม่หมอไปนะคะทุกคน นะคะ สี่ถ้วยเอ้ยโทษทีค่ะสี่ดาบนะคะช่วงจังหวะรอนะคะเราเรียกว่าจังหวะชีวิตนะคะการเงินของคุณนะคะรอนะคะ จะรุ่งโรจน์ร่ำรวยไม่เกิน4วันนะคะรอนะคะรอสี่ดาบคือการรอคิดทบทวนบางสิ่งบางอย่างนะคะสิ่งที่ท่านมาบอกนักคืนนี้ค่ำคืนนี้ที่คุณหลับไหลให้คุณสบายใจได้ตื่นขึ้นมาคุณจะรับแต่โชคแต่ลาภนะคะนอนให้หลับนะคะคุณไม่ต้องระแวงระวังอะไรต่างๆนะคะท่านบอกว่าให้คุณนอนให้หลับ แล้วตื่นขึ้นมาคุณจะได้เป็นเศรษฐีนั่นเองนะคะ ทุกคน King of Cup นะคะให้คุณมีความสุขในทุกๆวันท่านคอยคุ้มครองคุ้มภัยคุณ King of Cup ถ้าคุณเป็นผู้ชายการเงินการงานคุณจะรุ่งขึ้นอีกนั่นเองนะคะ เราบอกเลยช่วงนี้ดวงของคุณอู้ฟู่มากนั่นเองค่ะเนี่ยค่ะนะคะ King of Cup นะคะไม่ว่าคุณจะทำอะไรณช่วงเวลานี้คุณจะใจเย็นลงนะคะคุณมีถ้าเป็นผู้ชายคุณจะมีวุฒิภาวะด้านอารมณ์ดีขึ้นคุณจะมี EQ ดีขึ้นนั่นเองนะคะและ IQ ทั้ง EQ ทั้ง IQ เลยนะคะเป็นที่ปรึกษาเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดีนั่นเองนะคะเจรจาอะไรคุณก็จะประสบความสำเร็จนะคะไม่ว่าการเงินการครอบครัวก็ตามคุณจะเป็นคุณพ่อที่โอ้โหใจดีมากๆเลยนะคะแล้วถ้าใครที่เป็นผู้หญิงโสดนะคะ คุณจะเจอเจ้านายที่ดี เจ้านายจะรักและเอ็นดูคุณนั่นเองนะคะ นะคะ Ten of Wands นะคะ ท่านบอกว่านะคะ ที่ผ่านมาที่คุณเจออุปสรรคปัญหา ท่านมองเห็นทุกอย่างนะคะ เวลาค่ำคืนให้คุณหลับสบาย บางคนเวลาค่ำคืนคุณก็หลับไม่สบายหรอกค่ะ คุณกังวลเรื่องนู่นเรื่องนี้เรื่องนั่นเรื่องโน่นนะคะ สิ่งที่ท่านอยากจะแนะนำนะคะ คุณว่า ท่านอยากจะมาบอกคุณว่าปัญหาของคุณมันกำลังจะจบลง แค่รอช่วงจังหวะชีวิต อาจจะไม่เกิน 4 สัปดาห์ อย่างเร็ว 4 วันนะคะ อย่างเร็ว 4 วัน อย่างช้า 4 สัปดาห์ เพราะปัญหาทุกอย่างมันจะต้องใช้ระยะเวลาในการคลี่คลาย นั่นเองนะคะ ใครที่เจอปัญหารุมเร้า เพราะ 10 ดาบ คุณเจอมันหนักแล้วนะคะ นั่นเองนะคะ ท่านเห็นนะคะว่าคุณเจออุปสรรคอะไร แต่คุณก็ มีลมหายใจที่จะสู้นะคะ คุณเป็นนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ คุณจงชมตัวเองนะคะ ที่คุณผ่านอุปสรรค ถ้าคุณนะคะ ได้ตื่นรู้ ได้เจอสิ่งดีๆ แล้วคุณอย่าลืมนะคะ จำบทเรียนที่คุณได้เจอมานะคะ แล้วจดไว้นะคะ แล้วอย่าเอาไปกลับไปเรียนบทเดิม แต่ให้มันเป็นบทเรียนมาเป็นครูสอนใจให้เรานะคะ ก้าวไปอย่างมั่นคง และไม่พลาดอีกเป็นรอบที่2นั่นเองนะคะ ทุกคน Hangman นะคะ ช่วงจังหวะนะคะ รอนะคะ Hangman คือการคิดทบทวนบางสิ่งบางอย่าง ท่านมาบอกนะคะ ให้คุณทบทวนบางสิ่งบางอย่าง สิ่งที่คุณจะได้มา มันจะได้แน่นอนนะคะ แต่เวลาได้มาแล้วนะคะ การเงินการงานก็ตามที่มันจะเข้ามาหาคุณ ท่านบอกว่านะคะ การรอ Hangman คือคิดทบทวนนะคะ ว่าตัวเองทำอะไรผิดไปหรือเปล่า นั่นเองนะคะ สิ่งที่ท่านอยากจะมาบอกคุณนะคะ แล้วไงต่อคะ เจ็ดดาบนะคะ บางสิ่งบางอย่างที่คุณทำอยู่นะคะ เช่นเรื่องการงาน บางทีคุณอาจจะทำอะไรอยู่ที่ยังไม่กล้าบอกญาติ หรือว่าบอกครอบครัวหรืออะไรก็ตามนะคะ บางทีคุณอาจจะไปมูเตลูหรืออะไรเนี้ย หรือทำธุรกิจออนไลน์ ทำธุรกิจออนไลน์ก็หมายถึงว่าเป็นเจ็ดดาบก็ได้นะคะ ทำธุรกิจออนไลน์คือไม่มีหน้าร้านนั่นเองนะคะ ทุกคนคุณอาจจะทำอยู่แต่ว่ายังไม่ได้เติบโต คุณก็เลยไม่กล้าบอกญาติๆคุณนั่นเองนะคะ หรือว่าบอกพ่อแม่พี่น้องคุณนั่นเองนะคะ ทุกคน แล้วคุณไม่ต้องกลัว แล้วความสุขอีกครั้งหนึ่งให้คุณหลับให้สบายนะคะ การที่คุณหลับสบาย คุณจงเชื่อได้ว่าเวลาที่คุณนอนนั่นแหละค่ะ คือเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขของคุณแล้ว เพราะท่านจะเข้ามาหาถึงคุณ มาปกป้องคุ้มครองและมาปัดเป่านะคะ สิ่งไม่ดีออกจากตัวคุณ นั่นเองค่ะนะคะ Ace of Cup นะคะ 1ถ้วยความรักครั้งใหม่ชีวิตครั้งใหม่ของคุณกำลังจะดำเนินการไปในทางที่ดีนั่นเองนะคะ ทุกคนนะคะ The Devil นะคะ The Devil คือเงาหรือว่าความลุ่มหลงความมัวเมาในเรื่องความรักนะคะ หรือว่าความใจร้อนนะคะ และความกลัวความแบบขี้ระแวงขี้สงสัยนะคะ ความใจร้อนความหูเบาอะไรต่างๆ ให้คุณตระหนักไว้เลยว่า ถ้าคุณเป็นคนหูเบานิสัยแบบนี้ หรือว่าเป็นคนใจร้อนนิสัยแบบนี้ ก็ขอให้ปรับเปลี่ยนซะ เพราะแฮงแมนบอกว่าให้คุณปรับเปลี่ยนในสิ่งที่คุณน่าจะรู้ตัวคุณดีว่าคุณเป็นคนยังไง นั่นเองท่านบอกนะคะ ปรับเปลี่ยนนิสัยนั่นเองนะคะ อย่าเป็นคนใจร้อน ถ้าคุณเป็นคนใจร้อนนะคะ Seven of Wands ทุกอย่างมันคือนะคะ Seven of Wands คือ7ไม้เท้า ทุกอย่างที่ได้มานะคะ มันคือนะคะ น้ำพักน้ำแรงสิ่งที่คุณกล้าก้าวออกมาจากกล้าเผชิญหรือว่ากล้าก้าวข้ามออกมาจากสิ่งที่นะคะ คุณกลัวนั่นแหละ แล้วมันจะเป็นหนทางที่ทำให้คุณเหมือนนกฟีนิกซ์ นกฟีนิกซ์ที่มันเหนื่อยล้าแล้วนะคะ มันอายุมากแล้ว มันก็จะเผาตัวเองให้เกิดเป็นคนใหม่ เหมือนคุณจะมีไฟกับตัวเองตลอดเวลานั่นเอง ให้ทำตัวเหมือนนกฟีนิกซ์นะคะ เป็นชีวิตใหม่ตลอดเวลานั่นเองนะคะ ท่านมาบอกนะคะ ท่านคอยคุ้มครองคุ้มภัยทุกคน และความสุขของคุณ ครอบครัวของคุณเมื่อคุณเรียนรู้นะคะ ความเจ็บปวดเมื่อคุณตระหนักได้ ไม่โวยวายนะคะ เข้าใจในสิ่งที่เป็นมีหรือท่านจะไม่รักคุณ ท่านก็จะเข้ามาหาคุณณช่วงเวลาที่คุณหลับไหลนั่นเองนะคะ ท่านจะมาบอกทุกสิ่งทุกอย่างให้คุณแก้ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างได้นั่นเองนั่นนะคะ แล้วไงต่อคะนะคะ แล้วไงต่อคะ นี่คือสี่ไม้เท้านะคะ สิ่งที่ท่านจะมาบอกคุณนะคะ ณ ช่วงเวลาค่ำคืนนี้นะคะ ท่านจะเข้ามาเข้าฝันคุณด้วยซ้ำเราบอกเลยนะคะ The Lover นะคะ ท่านรักและปรารถนาดีกับคุณเสมอ เราบอกเลยนะคะ ท่านรักและปรารถนาดีกับคุณทุกๆเรื่องที่คุณเป็น ท่านเห็นทุกๆเรื่องทุกการกระทำของคุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำดีทำร้ายนะคะ ท่านก็เห็นหมดเลย นั่นเองนะคะ ท่านรักและเอ็นดูคุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย และถ้าคุณนะคะ เป็นครอบครัวแล้วชีวิตครอบครัวที่เคยทะเลาะเบาะแว้งกัน ท่านเห็นว่าเอ้ยครอบครัวนี้ทะเลาะเบาะแว้งกัน แต่นะคะมันคือจังหวะชีวิต ครอบครัวของคุณก็จะกลับมารักกันอีกครั้งหนึ่งนั่นเอง ถ้าใครยังไม่มีคู่รักคุณจะเจอคู่รักนะคะ เป็นคู่รักคู่โชคคู่ทรัพย์นั่นเอง คู่รักจะนำความสุขมาให้คุณนั่นเองนะคะ แล้วไงต่อคะ ทุกคนแล้วการงานของคุณนะคะ การงานของคุณก็จะโดดเด่นขึ้นมานะคะ ณ ค่ำคืนนี้วันนี้เวลานี้นะคะ การงานที่คุณเจอศึกหนักมานะคะ เจอแบบ ยิ่งกว่าหนักยิ่งกว่าอะไรอีกนะคะ เตรียมตัวเฉลิมฉลองเรื่องการงานของคุณได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ท่านจะมาฉุดหกเวลาท่านมาเข้าฝันคุณ ท่านจะมาฉุดให้คุณได้ตื่น นี่ค่ะ เหมือนผีเสื้อดึงคุณออกมาจากหนอนนั่นเองนะคะ เห็นไหมคะ นั่นค่ะ ท่านจะมาฉุดคุณให้คุณได้ตื่นรู้ในทุกๆเรื่องที่ท่านอยากให้คุณประสบความสำเร็จในเรื่องสัมมาอาชีพของคุณที่เป็นอยู่ ท่านอยากให้คุณมีความเจริญรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้น นั่นเองและบ้านหลังนี้จะทำให้คุณมีแต่คำว่ารวยรวยรวยนั่นเองนะคะ แล้วไงต่อคะ Queen of Swords ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะ คุณจะสำเร็จในทุกๆเรื่องนะคะ ผู้ชายก็เหมือนกันนะคะ Queen of Swords นะคะ ราชินีถือดาบนั่นเองนะคะ ความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ของคุณกำลังจะเกิดขึ้นกับชีวิตคุณแล้วนะคะ ท่านจะคุ้มครองคุ้มภัยนะคะ ไม่ว่ากลางวันหรือกลางคืน แต่ยิ่งเวลากลางคืนท่านจะมาฉุดให้คุณได้เรียนรู้ ได้ตื่นรู้มากยิ่งขึ้น ท่านจะเข้าถึงตัวคุณมากยิ่งขึ้น นั่นเองค่ะนะคะ แล้วนะคะ อุปสรรคปัญหาต่างๆ ท่านบอกได้เลยว่ามันกำลังจะคลี่คลายนะคะ มันกำลังจะ Queen of Swords ก็คือคลี่คลายเรียบร้อยแล้ว บางคนก็กำลังจะคลี่คลายนะคะ เชื่อได้นะคะ แต่ว่าอย่างมงายนะคะ และบางสิ่งบางอย่างนะคะ อันไหนที่เป็นสิ่งที่ร้ายก็นำเอากลับไปคิดว่าเฮ้ยมันจริงไหม ถ้ามันจริงเราไปแก้ดีไหม ถ้าเขาบอกว่าอย่างแม่หมอเตือนว่าอย่าอ่อมอย่ายม แต่คุณอ่อมคุณยมแทนที่เงินจะเข้ามา เงินก็จะไม่เข้ามานะคะ และนะคะคุณจะมีความสุขนะคะ นี่คือ Knight of Cups ชีวิตครอบครัวของคุณก็จะมีความสุขเหลือๆ สุขล้นๆนะคะ จะมีถ้าใครไม่มีคู่รัก คุณจะเกิดคู่รักขึ้นมา นั่นเองจะมีคนมามอบความสุขให้กับคุณ นั่นเองค่ะ และนี่คือ <laughs> ค่ำคืนนะคะ ที่ดวงจิตดวงว่าจะเป็นนะคะ เจ้าที่เจ้าทางผีบ้านผีเรือนนะคะ เจ้าที่บ้านของคุณนะคะ แล้วก็นะคะ เทวดานางฟ้าแล้วก็บุพการีที่เป็นผู้หญิงนะคะ ญาติผู้หญิงของคุณนะคะ มาคอยปกป้องคุ้มครองทรัพย์ของคุณต่างๆ นานานะคะ แล้วก็ค่อยขจัดปัญหาในชีวิตคุณที่มันมีอุปสรรคออกไปนั่นเองนะคะ วันนี้ค่ำคืนนี้แม่หมอก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ